สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่เดงงัวงามเพื่อเก่าแล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดครับพี่น้องเขาโคกเขาป่าคือเก่าล่ะ บรรยากาศดีๆอื้อพุ่นน่ะ พร้อมทีมงานหลากหลายชีวิต พุ่นน่ะ
โอ้ ว่าหลังของ
ตามเบิ่งว่าสิได้น้อยได้หลายมื้อเนี่ย ครับขั้นแรกเขาก็จะเอาใบตองไป ไปห้องก้นกับตาซะก่อนนี่ ได้ใบตองห้องก้นกับตาแล้วไปเอาดอกหมานซะก่อน มองเดียวแล้วพี่น้อง ดอกงามงาม เอ้ยพุ่นน่ะ ของแท้เด้อ อันนี้เห็ดปวกครับเห็ดปวกเห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่ๆพุ่น ดอกใหญ่ก็ว่าหมานหมานหมานนะ กดเอาซะก่อนแล้วเจ้าได้ว่าปลาเดือน เนี่ย นี่ครับ เนี่ย
โอ้ยได้ดอกเดียว
โอ้ยเฮ้ โอ้นี่ได้ดอกหนึงแล้วพี่น้องปลาเดือนเราได้แล้ว เฮ้ยมื่อนี้หมานไป อ้าเพี่อะ อ้าไปอยากก็ได้หลายแต่ปลาเดือน เออนี่นะ
เขาแป้ง
เห็ดข้าวแป้งนะ ได้หลายแล้วโอ้ ได้หลายคักหลายเนี่ย เอา หมาน้อมหูจังหมองนะ เฮ็ดยังล่ะ เฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดยังน่ะขาวๆเนี่ย เฮ็ดเบี้ยหรือเฮ็ดยังล่ะโอ้ยเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงขาว
แต่น้ำต้นเจ้าค่อยๆ
เอ้ยหนด เออ โอ้โหไม่หยัดพอแล้วโอ้โห
เขาแป้งเลยจ้า
คือดอกงามครับแถวบางเนี่ย
งามงามคือผู้ชายคือผู้เก็บล่ะล่ะค่ะเห็นรวยสวยอุ้ย
ว้าคนนะ งามค่ะงามเนี่ยโอ้โหสองดอกตึงครึ่ง
สองดอกอยู่นำกันนะคะ
อืมเหมือนไงเห็ดกับแป้งคือดอกไงครับแถว
เออ เห็นเห็ด
ไม่หยัดพ่อเห็ดอีกแล้ว
เห็ดเพิงค่ะ
ว้า
เห็ดเพิงขมนะคะบัดนี้
สองดอกสามดอกคนนะ
ค่ะ
ว้า บัดป้าเดือนได้ดอกเดียว ว่าเจ้าได้เอาได้เอาคนนะ คนน่ะสองดอกคนน่ะ เห็ดเผิงขมอันนี้เห็ดเผิงขม คนน่ะโอ้ยหมานครับเบิ่งอีกจังน้อยนะยังเนี่ย
เอาแถวอ่ะ เอาเอาเอา
ย่านคักย่านเนี่ยเดี๋ยวย่าน
มาสิเบิ่งคักแถวนี้
เอิ้งมันเอ้ยมันน่ะพญานาคก็ได้หลาย ได้ล่วงมั้งเนาะ
บ่ได้บ่ได้ บ่สูไม่กบก็มีเอ
นี่สาว
พูดน่ะ
อืด
เจ้าก็ยางตรงลงไปเลยเจ้าก็เอิ้นเอา
ครับทีมงานมาหลายโยมมื้อนี้
เอาไปทางไหน
ไปฮอดรอพูดแล้วก็ยังเอิ้นเอา
จะมากินหอดทางน้าคุณยายหญิงเห็นไหม
ก็ไปทางหน้าพญวีมันแล้ว
ทางน้าคุณยายวีนี่เขาแป้งนี่ เป็นปลาเลยเด้
เอานี่นะเห็ดนะคือบ่เอา
ได้
เอาประเดือนมาเก็บเอา โอ้ยมันน่ะเห็ดก็แป้งดอกงามงาม
แป้งน้อย เอาไปแกงแซ่บด้วยนี่
โอ้เห็ดขมก็อยู่เลิกเลิกพี่น้องเบิ่งเนี่ยอยู่ในก็เถอะ พี่นะเห็ดขมไหมสองดอกสามดอกโอ้ กลับไปทางพี่เดิน โอ้เห็ดขมน้อยเบิ่งพี่น้องเห็ดขมน้อย
แล้วตะมู
พยามนเอาเบิ่งอยู่ได้หลายไป
ได้หน่อยๆนึงนี่นะ
ได้หน่อยๆเออมาจะตีได้ก่อนมันเนี่ย
มาแต่ตีสองพุ่นน่ะ
แต่เบิ่งมาเอมาก่อนแม่น้อยจะฟ้าไป
วนไปทางวนไปอยู่ไหน
นี่กบก็ได้หลายเสียนี่กบอ่ะ ทิมผัวนอนอยู่ผู้เดียวโอ้ยตื่นมาเช้าหาก็บ่เห็น
โอเค
ไปคักไปเนี่ย หนีมาหาเก็บเห็ดไหมเอกก็ได้หลาย
เนี่ยขนน่ะเต็มตาแล้วเนี่ยขนน่ะ
นึงเนี่ย
แต่งามงามดอกงาม
อ๋อหนนะ
เอาไปได้บ่ทางของของกู
ได้หลายได้หลาย อืม
ได้ก็เป็นอย่าง
หลายก็คือเก่าตัวไปไป
หลายก็ไปแล้วล่ะ
ไปเก่านั่นล่ะมองได้คนหลายกัน
ได้ไป
เพิ่นได้ล้นตาแล้วเจ้าสิไปยังหันไปแอด
บ่ทุกคนได้แล้ว รู้ละ
โอ้ย
อืม
โอ้ย
นี่สอบอันได้เฮ็ดหยังเหมือนเนี่ย
สิบ่พออะไรดอก
น้าแอบ โอ้น่ะนี่สอบเฮ็ดหยัง
ผม
ผมมันหาดีอ่ะ
ผมอาแอบได้ตาหนึ่งเลยล่ะ
แสดงว่าคือพวก
ค่อยค่อยได้จิโป้มมาค่อยค่อยบ่พอเฮ็ดค่อยป้อนจิโป้มได้ห้าสิบตัวหมู่บ้านนี่ ว่าแซ่บแซ่บ หาเฮ็ดบ่พอมันนี่ ป้อนจิโป้มเลย
นี่บ่ได้เด้
พญพ้นกำลังเอิ่นพญมนกำลังหาเห็ดผึ่งอุ้ยบ่น่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ข่อยวนแต่น้ำมันนี่แหละว่าอยู่แบบเนี้ย
มันคือไปตองเนี้ยมันขึ้นเขาบ่เห็นเลยเจ้าเป็นอืม ตาบ่เห็นหุ่ง
เห็ดเจ้
เฮ็ดปวกกาบไงพี่น้ามาเบิ่งนะ
ป้าไงกับไงเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
อ่ะ คือว่ามีคนเห็นนะ
เฮ็ดปวกกาบ ป้าดอกไงปะนี่ไม่เห็นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เอากันนะ
ปาดเอาเอา ปาดปาด โอ้ยบังอะไรดอกไงครับคนนั้นไหม
เอ้ยดอก
มันไงก็เถอะ อ๋อคุ้มค่าเราปาดปาดปาด
คุ้มค่าดอกเดียวคุ้มค่าเลย
ดอกไงกักไงเนี่ย
กินเขาแล้ว
ไปครับมื้อนี้ก็ผลงานก็ได้หลากหลายทุกคนละมื้อนี้ คนหลายเห็ดก็หลาย
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดมันคือว่าจะพ่อเห็ดปวกตาไว้
โอ้นี่แหละ
โอ้เพิ่นรักพ่อเฮ็ดไว้น่ะแต่สังเนาะ
เบิ่ง เบิ่งน้ำมันฝนได้บื้อเบิ่งครับผลงาน ได้หลายคักหลายเนี่ยอยู่ดอกได้ฮอดกาแฟ
แป๊ก
กาแฟกระป๋องมื้อนี้ก็
ดกพ่อ
ผลงานก็ได้พออยู่ได้กินครับพี่น้อง ก็เล็กๆน้อยๆพอดีก็ไม่ได้หลายดอกบางเนี่ย ได้เห็ดปวกตาประมาณห้าสิบดอกนี่ละ นี่ล้นตา อืมไป ไปเบิ่งมึงเลี้ยว ไปเบิ่งไปม้วนพ่อเห็ดอีกแล้ว ก็หาอยู่หากินไป แต่ว่าเพิ่นว่ากินเห็ดแล้วปวดขา ก็เก็บคือเก่านั่นล่ะเบิ่งอันนี้ห้อยเพิ่นเอาเห็ดปวก จนมุนไอ้ปุ้ย บ่ทันจากหมู่ เบิ่งเบิ่ง พญานายก็คือเก่าได้ล้นตาหุ่น อืมหุ่นน่ะ
เต็มตาเด้เพิ่นเอาก้อนออกไปใส่
เอาละครับมื้อนี้ก็พิกัดโคกบ้านแดงน้อยครับก็ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม
ว่าออกดอกเฮ็ดปวกเฮ็ดกบแล้วติ
โจรป่าละเมาะไม่เอโจรป่าละเมาะ
บ่บ่แม่น
หุ่น ได้หลายกันไม่เอก็ได้ใส่ไม่เอ ตอนมาหันก็ได้หลายตอนนี้ก็ได้หลายก็เก่า
กำลังเต็มตา
กำลังเต็มตา
มาซาออกว่าหน่อยว่าแน่
อ่า
ว่าแน่น้อย
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ พอเด็กก็ได้นำเสนอเรื่องเล่าชีวิตแบบบ้านนอกคอกนะเออลืมลืม ท่านได้สวัสดีดอกเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกับคุณหนิงตลาดอัน คุณหนิงสิบแปดหลอดก่อนหนิงสิบแปดหลอดเป็นไง ปื้หนิง ก็ได้หลายคักหลายเนี่ย เออเออ
มาหน่อยนี่แหละเห็นเรา
สวัสดีครับ เอาครับผลงานจบท้ายรายการ โคกบ้านแดงน้อยครับบ่ต้องไปฮอดโคกลิงโคกหยังดอกโคกบ้านเฮากัดหลายคือกัน
นี่ฝนก็เฮ็ดฝนดอกเดียว
นายเข้าไป
คนน่ะ
ไปนะกินเบิดผู้เดียว
พ่อป้านั่นเข่าเบิดบ่
วันนี้ก็จะเมียบ้านแล้วไปเบิ่งใกล้ๆซะก่อน
เข่าก็เสียดายบ่
เฮ็ด เฮ็ดหลายอันหลายแนว
ไปวินไปไงล้อม
นี่นี่เฮ็ดปวกไว้ให้เดีย
มึงอย่าไปเอิ้นเอามียายหนูมียายหนูแล้วของก็เข่า
จนเหี่ยว จนเหี่ยวแซ่บแซ่บ
ให้ให้โอกาสน้องหลาน
คน
พ่อเฮ็ดเพิงเงา
แล้วแล้วเอาไปใส่รถเอาไปใส่รถแล้วแล้ว คน
ย่างก่อนเจ้าห้องก่อน
ไปไปเมียบ้านมันได้ล้นตาแล้ว